โอเค สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับท่านรอง MJ ตากล้องสายลุยนั่นเองครับผม ซึ่งวันนี้จะมาอวยพรวันเกิดแบ่งปัน วง TanteiShōjo นั่นเอง ซึ่งประเด็นคือ งานรีบมาก แต่อย่างน้อยก็จัดแสง <laughs> โอเค ถ้าแบ่งปันดูคลิปนี้อยู่ก็ ขอให้แบ่งปันสุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆกับวงนี้ แล้วก็ มามอบกำลังใจให้แฟนคลับด้วยนะครับ บอกเลยคิดถึง แล้วก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะ ตังพุทตามฉันนั่นแหละ โอเค มีของขวัญให้แหละแป๊บนึง ขอดูก่อนนะอยู่ไหนนะ โอเคเจอละ ได้ข่าวมีคนหาวิวนะ ใครนะ พอแหละ เดี๋ยว 24 นี้ เดี๋ยวจะเอาไปให้นะ ไป แบ่งปัน พี่มีเรื่องจะบอกว่า พรุ่งนี้ถ้าเปิดของขวัญแล้ว อย่าตกใจนะ เพราะว่า ของที่พี่ทำมาคือแบบตั้งใจทำกันมากๆ บอกเลย จัดเต็ม
เดี๋ยวมาแล้วนะคะ
มีเคมาเฉยแฮ่ <laughs> โอเค แต่บอกก่อนว่าแผนการเซอร์ไพรส์แบ่งปันครั้งเนี้ย พี่จะ spoil ว่า วางแผนกันนับเดือน ทั้งหมด 30 วันที่พวกพี่วางแผนกันมาเพื่อแบ่งปันคนเดียวโดยเฉพาะ จัดเต็มจริงๆ <laughs> โอเค สุดท้ายนี้แบ่งปัน 24 นี้เจอกันนะ แล้วก็ พี่คิดถึงพี่ <laughs> พี่คิดถึงแบ่งปันเสมอนะ แกนั่นแหละคามีฉันคนเดียว แต่คนอื่นน่ะ จะพาฉันตกเลยเนี่ย แกไป บอกคนอื่นดิไปบอกพี่มาย่าไปบอกพี่ยูมี่แต่ยูอย่าทำ มันทำฉันเสียอาการนะแก ไปจัดการเลย โอเค พี่ไม่อะไรมากละ ก็หลังจากนี้ก็ ไปดูคลิปจากคนอื่น แล้วก็ ไปดูรูปของแก มีวิดีโอ มีมีน มีนู่น Jingle bell Jingle bell Jingle all the way เยอะไปแล้วจะไป โอเค สำหรับวันนี้ก็พี่ไปก่อนนะ เจอกัน24บ๊ายบายนะ
3 2 1
สวัสดีครับน้องแบ่งปัน ก็วันเกิดปีนี้อ่ะพี่มีอะไรมาฝากแบ่งปันด้วย แล้วก็ก่อนอื่นขออวยพรก่อนเลยนะ Happy Birthday นะครับ มีความสุขมากๆนะ แล้วก็ขอให้มีคนติดตามเยอะๆ ส่วนของขวัญที่พี่มีให้เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะว่าเป็นอะไร Happy Birthday
ดูเป็นคนใจร้ายไม่เบา จริงๆมันแก้มเงาไม่มีเหตุผลทำตัววินวินจนดูชอบกลแต่ที่จริงไม่ใช่เลย ไม่ชอบแสดงว่าฉันอ่อนแอ เจอกันเลยทำเป็นแค่แกล้งทำเย็นชาแต่อยู่กับเธอตัวขึ้นมาเป็นต้องอายทุกทีออกอาการทำตัววืดวืดสายตาสื่อว่าคอแอบแรงแต่ที่ฉันแสดงแค่เพียงเธอคนเดียวรู้ไหม ก็นี่แหละตัวของฉันที่เธอเข้าใจเพียงคนคนหนึ่งที่มันต้องการจะมีความรักให้เธอมารักโอเคก็รู้ว่ามันเวียงเกินไปโปรดอย่ารำคาญก็รักมากมายแต่อาจจะมีที่ปากไม่ตรงกับใจ ทำเธอวุ่นวายแค่ให้รู้เอาไว้ยังไงก็รักรักเธอ บางทีก็ทำเป็นงอนบ้าบอ
แค่อยากให้เธอมางอก็เพียงแค่นั้น
ที่ลีลาอย่าถือละกันรวมลบลารักเธอ ไม่ชอบแสดงว่าฉันอ่อนแอ เจอกันเลยทำเป็นแท้แกล้งถึงเย็นชาแต่อยู่กับเธอตัวขึ้นมาเป็นต้องอายอายอายออกอาการทำตัววืดวืดสายตาสื่อว่าคอแอบแรงแต่ที่ฉันแสดงแค่เพียงเธอคนเดียวรู้ไหม ก็นี่แหละตัวของฉันที่เธอเข้าใจเพียงคนคนหนึ่งที่มันต้องการจะมีความรักให้เธอมารักโอเคก็รู้ว่ามันเวียงเกินไปโปรดอย่ารำคาญก็รักมากมายแต่อาจจะมีที่ปากไม่ตรงกับใจ ทำเธอวุ่นวายแค่ให้รู้เอาไว้ยังไงก็รักรักเธอ รักยังไงก็รักแต่ก็ทุกทีต้องเก๊กซะมากมายตัวมันรักแต่อายเพื่อนเธอไม่ชินกับสายตาคนอื่นอย่างเงี้ยเธอเบื่อไหม ก็นี่แหละตัวของฉันที่เธอเข้าใจเพียงคนคนหนึ่งที่มันต้องการจะมีความรักให้เธอมารักโอเคก็รู้ว่ามันเวียงเกินไปโปรดอย่ารำคาญก็รักมากมายเป็นความจริงที่เก็บมันเอาไว้ข้างใน ก็ซึ้งแล้วไง แค่ให้รู้เอาไว้ยังไงก็รักรักเธอ อยากให้รู้ว่าหมดหัวใจ รักเธออยู่แล้ว ก็ไม่เคยจะมีความรักสักที ก็ไม่มีอะไรเป็นสีชมพูคนอื่นคู่กันชื่นชมหัวใจ เราได้แต่เฝ้าดูไม่รู้ไม่เคยมันโนเรื่องหัวใจ แต่ทำไมพอมาได้พบเจอเธอ ก็ได้เจอเรื่องราวชีวิตแตกต่างทุกอย่างเข้ามาไม่ทันตั้งตัว ไม่มีส่งสัญญาณเป็นเหมือนเรื่องในความฝัน ทุกความรู้สึก มันเปลี่ยนไป สับสนอะไรอย่างนั้น หัวใจเริ่มเดาไม่ถูกใครทำให้ต้องไว้วันมันไม่แน่ใจ เธอคนนี้ใช่หรือเปล่า Please tell me now Honey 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 baby เตือนฉันสักที หัวใจเธอคิดไงอย่าปล่อยเป็นอย่างนี้แบบว่าสงสัยแบบว่าสงสัยอาการไม่ดีให้ช่วยเตือนเข้ามาแจ้งเตือนบอกให้รู้สักหน่อย คนจะดีคนจะดีทำไมต้องคิดต้องเดา เธอจะจริงเธอจะจังแค่ไหนก็ช่วยบอกหน่อยก็ยังไม่เคยโดนจองหัวใจ เธอมาทำให้น้อยดูสินี่คือความรักหรือยังไง แต่ทำไมพอมาได้พบเจอเธอ ก็ได้เจอเรื่องราวชีวิตแตกต่างทุกอย่างเข้ามาไม่ทันตั้งตัว ไม่มีส่งสัญญาณเป็นเหมือนเรื่องในความฝัน หัวใจเริ่มบอกว่าไม่เหมือนเดิมก็เธอไม่เหมือนทั่วไป ฉันเองก็เดาไม่ออกใครน่ารักดีเท่าไรขอสองหัวใจ จะเป็นเธอใช่หรือเปล่า Please tell me now Honey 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 baby เตือนฉันสักที หัวใจเธอคิดไงอย่าปล่อยเป็นอย่างนี้แบบว่าสงสัยแบบว่าสงสัยอาการไม่ดีให้ช่วยเตือนเข้ามาแจ้งเตือนบอกให้รู้สักหน่อย เธอเข้ามาทำให้โลกทั้งใบมันดูเปลี่ยนไป จากไม่คิดไม่เคยคาดหวังได้ใครเพราะเธอทำให้ เป็นแบบนี้ Honey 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 baby เตือนฉันสักทีหัวใจเธอ คิดไงอย่าปล่อยเป็นอย่างนี้แบบว่าสงสัยแบบว่าสงสัยอาการนี้ให้ช่วยเตือนมาแจ้งเตือนบอกให้รู้สักหน่อยหานี่หานี่หานี่ baby เตือนฉันสักทีหัวใจเธอคิดไงอย่าปล่อยเป็นอย่างนี้แบบว่าสงสัยแบบว่าสงสัยเคลียร์ใจสักทีให้ช่วยเตือนหัวใจเตือน